สวัสดีค่ะ อิ๋งยูทูป จ้าเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาต้มยำหัวปลานะคะแนวกินแลงเด้อมื้อนี้จ้า แซ่บๆปลาสดๆจากสระจากบ่อของตัวเองค่ะก่อน ก่อนสิ ก่อนสิรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ามื้อนี้ มาเตรียมเครื่องแล้วค่ะเอาแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะจ้า เอาแบบ เอาแบบธรรมชาติเอาแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะค่ะมื้อนี้เตรียมเครื่องของพวกนี้ก็เอาอยู่สวนเก็บอยู่สวนค่ะ ใบบักกรูดมะนาวข่าตะไคร้นะคะหัวหอมพริกค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียม เครื่องหั่นเครื่องนะคะ ทุบซะก่อนค่ะมันค่อยได้รสได้กลิ่นหอม ตะไคร้ เอาแบบ นี้เลย เตรียมเครื่องก่อน ใส่เครื่องเยอะๆใส่ข่าตะไคร้เยอะๆค่ะ เป็นยาสมุนไพรเพราะว่าช่วงนี้เน้นค่ะ เน้นกินเครื่องสมุนไพรเยอะๆได้เบิ่งคลิปคุณหมอคลิปหนึ่งอยู่จ้าเพิ่นบอกว่าใส่ไปเลยเครื่องสมุนไพรน่ะ ช่วงนี้มันช่วงโควิดจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะใส่เยอะๆเลยค่ะ นี่ใบมะกรูด เด็ดๆค่ะเด็ดๆใบลงเลยเอาแบบ เล่าๆเฮานี่แหละจ้า ใส่เยอะๆเลย เราให้นี่ข่าค่ะข่ามูลูหัวงามงามสวยสวยค่ะช่วงนี้เดือนกรกฎาค่ะเป็นช่วงที่ข่าแตกหนอเด้อค่ะแตกหนออ่อนมึงดูอันนี้ซับได้ ซับบ่ถือค่ะอ่าเอาแค่นี้ก็พอค่ะสองหัวใหญ่ๆสวยๆค่ะเขาไปเบิ่งคลิปของอาอิงเด้อจ้าที่ปลูกข่าสูตรคนโบราณค่ะช่วงนั้นระยะนั้นพอดีพอดีเลย ปลูกข่าช่วงนี้ก็แตกหัวพอดีค่ะ หั่นข่าอ่อนโอ้ต้มปลาแซ่บ ได้กินยอดข่าได้กินหัวข่าไปพร้อมน้ำค่ะ หั่นเลย เตรียมเครื่องเด้อค่ะมื้อนี้ ต้มยำแซ่บๆหวานหวาน หวานปลา ปลาธรรมชาติสิได้วิตามินสูง นี่แหละ เป็นเมนูที่ต้านโควิด เลยแหละ มันปลา ปลาเฮาเลี้ยงเองมันสิออกเป็นมันธรรมชาติ อุ้ยอันนี้เดี๋ยว เนี่ยเครื่องเครื่องเยอะเลย หัวหอม เอาหัวหอมนำได้จ้ะ มื้อนี้แนวกินแลงเด้อจ้ะ เตรียมเครื่องใส่เครื่องเยอะๆบุบบุบเอาเอาแบบง่ายๆแบบนี้แหละจ้ะเดี๋ยวมันก็เปื่อยไปเองค่ะ
มะเขือเทศ อันนี้เขาเตรียมหอม หอมก็ได้ต้นน้อยๆไปนิดนึงค่ะ หอมจากอยู่ในสวนเขาปลูก ช่วงนี้ก็ปลูกยากนิดหน่อยค่ะ หอมไม่ค่อยโตไม่ค่อยสวยขึ้นหน้าหนาวค่ะ เตรียมไว้พร้อมเลยค่ะ จะหั่นระยะประมาณ นิ้วหนึ่งค่ะ เตรียมไว้ถ้าใส่หม้อไปเลยค่ะ เตรียมเคลียร์เดียวค่ะ เตรียมไปพร้อมๆกันเลยได้จ้ามื้อนี้ ใส่ใบมะกรูดเยอะๆค่ะ ตะไคร้แล้วก็พริก โอ้แสบๆมื้อนี้เมนูสุดยอดเลยค่ะ สดน้ำ กินอาหารแบบนี้นะคะ มีการได้สดน้ำ สดน้ำแกง ได้กินยาสมุนไพรไปในโตค่ะ เอาพริก พริกไปเก็บอยู่สวนเฮาสดๆ มีแต่แนวจากสวนทั้งนั้นค่ะ โอ้ เครื่องเต็มถาดเลย หม้อเดือดไปถาแล้วป่านนี้ โอเค เอาแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้อง สดน้ำโกโก้ เมนู โอเค ได้แล้ว เตรียมบักนาวไปพร้อมเลยค่ะ เพราะว่ามักเปรี้ยวเนาะ โอ้ ได้วิตามินซี พร้อมค่ะ ออกรสเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะ แซ่บ เตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ หั่นเผื่อไว้ก่อนค่ะ หาเทียน้อยหนึ่งบ่เปรี้ยวพอ หั่นเผื่อเพราะว่าบักนาวเยอะ นาวจากสวนค่ะ นี่เพียบค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ เมนูมื้อนี้ไปกันเลยนะคะอันนี้มึงดูพุ่นนะเตรียมเครื่องได้เต็มถาดเลยพุ่นนะเครื่องเคียงสมุนไพรค่ะ ไปเลย วันนี้ต้มยำหัวปลาสมุนไพรนะคะ
หม้อเดือดไว้ทาแล้วค่ะเบ้ยกดบกบก สุดยอดเลยค่ะเอาลงเลย เอาเครื่องลงเลยนะคะ ค่ะโอ้ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเด้อค่ะแดงๆมันเป็นกำแพงเพราะว่าถ่านมันกะแห้งค่ะ ไฟแห้งถ่าน ดังถ่านค่ะช่วงนี้ค่ะบ่ค่อยอยากไป เอาเกลือค่ะหม้อเดือดแล้ว ก่อนสิเอาปลาลงเอาเกลือลงก่อนนะจ้านี่ ประมาณสองช้อน สองช้อนชา เพราะว่าเราจะเน้นเกลือค่ะกินเกลือ อันนี้ก็เอาหัวปลาลงเลยนะจ้า หัวปลาทยอยทยอยลงทีละหัวอย่าบุ่มเลยจ้ามันสิบ่คาว ก็สิเนี่ย ค่อยๆลงทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ โอ้แซ่บเด้อต้มยำหัวปลาวันนี้ ปลาตัวใหญ่อ่าโตมันเอาไว้ถ้ากินมือรุ่นคาบรุ่นค่ะซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วค่ะ โอ้สุดยอดเพื่อเนื้อมันก็มีค่ะอยู่ตรงนี้เห็นปะ โอ้นี่นี่นี่โอ้แซ่บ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  แซ่บหลายได้มาเนี่ย สุดยอดเลย โอเค ลูก อย่าพึ่งคนนะจ๊ะอย่าพึ่งคน ให้ปลามันสุกจังค่อยมาปรุงมันค่อยสิแซ่บเด้อจ้ะ โอเคปิดฝาไว้นิดนึงปิดแง้มๆเด้อจ้ะอย่าปิดสนิท โอ้ เปิดฝาออกก่อนค่ะนี่ เออก็จะมี เอ้ยตอกแตกฟองปลา ค่ะตักฟองปลาออก ความข้าวมันก็สิอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ทัพพี่ ส่วนในเทิงหอมละ หอมกลิ่นปลาออกมาละ โอ้แสบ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 หอมห่วยๆแล้วค่ะ หอมแล้วหอมแล้วเนี่ย เนื้อปลาก็กำลังสิเปื่อยค่ะเห็นปะนี่ โอเคเลย ค่อยปรุงรสเด้อค่ะฮะนี่ ที่ต้มปลาของอาอิงก็สิบ่ปรุงก่อนจ้าสิใส่แต่เกลือไปก่อนเปื่อยแล้วค่ะเห็นปะโอ้ออกละออกละ แล้วก็จะใส่ผงนัว ผงนัวเฮา เสริม เสริมความ อร่อย แล้วก็ โอ้นี่มันมันปลาอยู่ในนี่ค่ะ เบ้าออก อ่าทีนี้ก็บีบมะนาว เอามะนาวใส่ บีบมะนาวลง กะว่าประมาณหน่วยหนึ่งนี่แหละค่ะเพราะว่ามักเปรี้ยวมักผักมักกินเปรี้ยว โอ้ค่ะ คนๆซีมก่อนได้ค่ะนี่ค่ะซีม อือหือ หือ ต้องเปรี้ยวอีกเพราะว่ามักเปรี้ยวค่ะ เอาอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ชอบเปรี้ยวๆค่อยแซ่บค่อยสะใจ เอาบักนาวอีกจักหน่วยก่อนเด้อจ้า เปรี้ยว เปรี้ยวนัวๆไหนชิมดูอีกหน่อยสิ นัวไหม เพราะว่าใส่เปรี้ยวเยอะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง เติมรสจักหน่อยก่อนเด้อจ้า เติมอีกนิดนึงให้เขาเปรี้ยวๆนัวๆเพราะว่าเฮาเปรี้ยวจัด บักนาวสามลูกพุ่นนะคะ ก็เลยต้องเพิ่มความนัวเข้าไปอีกค่ะ อ้าว ทีนี้ก็เอา หอมลงไปค่ะ หอมต้นกับหอมเปรย์ หอมต้นผักชีฝรั่ง แซ่บแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะฮะนี่ค่ะมามาเด้อฮะนี่จ้า กินข้าวแลงนำกันกับอาอิ๋งจ้า เสร็จแล้วฮะนี่ มาเบิ่งฮะเนี่ย มีหยังแดนะจ๊ะ อือ อันดับแรกก็คือข้าวยามมื้อแลงนี่ กินข้าวสวยค่ะข้าวเจ้า เพราะว่าสิย่อยง่าย เพราะว่าเรากินแล้วเราก็นอนเนาะจ้า น้ำตาลก็สิบ่หลายค่ะ เนี่ย ต้มยำหัวปลา แซ่บเบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะ อือพุ่นน่ะ คักแน่ค่ะ คักคักคัก ฮ้อนๆ อันนี้ก็สิตักตัดข่าเด้อค่ะถ้วยนี้น้ำสดโดยตรงข่าอ่อนเบิ่งดูค่ะเนี่ย อืมเป็นน้ำซุปสมุนไพรค่ะ อันนี้ก็สิมีแนวกินกะแจ่วค่ะ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า อืมคัก คลุกใส่กับข้าวเจ้าค่ะเนี่ย อืมใส่พริกป่นค่ะ แซ่บ นี่ น้ำใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะนี่นะ อืม แซ่บคักอืม ผลไม้ค่ะกับแก้วมังกรยามมื้อแลงค่ะ จากสวน อันนี้ก็กล้วยจากสวน เหลือ ห่อข้าวต้ม ไปวัดค่ะ ก็เลย จงไว้ให้กินเจ้าของค่ะ นี่แหละ เมนูอาหารมื้อนี้ค่ะ เมนูอาหารแลงของอาอิ๋งเนาะจ้า ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า